สวัสดีค่ะ พี่ออฟฟี่กำลังจะไปทำงานแต่ว่าจะไม่บอกแล้วตอนแรกว่าจะไม่บอกแต่ต้องบอกนะคะว่าคนถามกันมาเยอะว่าทำไมพี่ออฟฟี่หน้าเด็กขึ้นอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับการไปเอาคางออกเนี่ยมันก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าเรื่องผิวหน้าที่เด็กขึ้นจริงๆ พูดเลยนะคะ เพราะว่ามันเด้งขึ้น พี่ออฟฟี่หาของดีเกี่ยวกับพวกสเต็มเซลล์เยอะมากนะคะ วันนี้จะมีตัวหนึ่งมาบอก นั่นก็คือ Phyto Sc นะคะ อันนี้เป็น ส่วนผสมนะ ส่วนผสมมันจะมีพวกเมล็ดองุ่นที่เป็นเรื่องช่วยเรื่องต่อต้านสารอนุมูลอิสระ แล้วก็มันจะเป็น เกี่ยวกับว่าทำให้เรานอนหลับได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเมล็ดองุ่นเนี่ย มันเป็น อะไรที่มีฤทธิ์แรงกว่าวิตามินซี 20 เท่า วิตามิน E อีก 50 เท่า ซึ่งมันเป็นอะไรที่ที่สุดและที่สุด ซึ่งเหมาะกับเรามาก เพราะว่าเราเป็นคนที่ใช้ร่างกายเปลืองนะคะ พักผ่อนน้อยมากนะ แล้วก็มันยังมีส่วนผสมอีกหลายอย่าง อย่างเช่นสเต็มเซลล์ในกล่องนี้เนี่ย สเต็มเซลล์มันได้มาจากแอปเปิลแอปเปิลตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ เออ นี่เขาบอกมาจริงๆ เพราะว่าเราศึกษาค้นคว้ามาเยอะแล้วว่าพี่ออฟฟี่พูดเลยนะ กินมาหลายตัวมาก กินมาหลายตัวมาก แล้วกว่าจะหาเจอก็คือแบบ แต่ตัวเนี้ยคือผลลัพธ์มันเลิศ มันเลิศอยู่ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเหมือนเข้ากับเราด้วยมั้ง เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ส่วนผสมอะไรเยอะๆแยะๆมันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่ากับว่าผลลัพธ์ที่เราได้มามันดี ดีที่สุด มันเข้ากับตัวเราที่สุดนะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัวที่พี่ออฟฟี่ทานแล้วเห็นผลมากที่สุดนะคะ ก็คือเป็น Phyto Sc นะคะ แต่วันนี้ เราก็ไปคุยกับคนขายเขามาเนาะบอกว่าเนี่ยพี่ถ้าสมมติว่า มันกินดีจริงเนี่ยเดี๋ยวออฟฟี่ช่วยรีวิวรีวิวแล้วเนี่ยอยากจะแจกแฟนคลับบ้าง เพราะว่า บางทีเนี่ยเขาจะต้องลองก่อนเขาจะได้ชอบกัน เพราะว่าพี่ออฟฟี่ยังชอบเลยนะ วิธีหลักการกินให้ได้ผลดีมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือการกินใต้ลิ้น เดี๋ยวจะกินให้ดูอันนี้เป็นซองแบบนี้นะอ่ะ เราตัดมาชุบตัดแล้ว แล้วกินใต้ลิ้น อ่ะ อืม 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 แกมันอร่อยมากเว้ย คือชอบกินเพราะอะไรไหม หนึ่ง เป็นคนกินยายากอยู่แล้ว อันนี้เป็นคนอะไรที่กินง่ายแล้วอร่อยมาก เหมือนกินขนมอ่ะ แนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะ เช้าหรือก่อนนอนหรืออะไรก็ได้ แต่พี่ออฟฟี่แบบเหตุผลว่าทำไมถึงอมใต้ลิ้นนะคะ เพราะว่าการอมใต้ลิ้นเนี่ยมันดีกว่าการ กลืนผ่านลำไส้ เพราะว่ามันหลักการเดียวเหมือนกับการ เหมือนกับยารักษาโรคหัวใจนะ เพราะว่า เวลาเราอมใต้ลิ้นไปเนี่ย สารอาหารต่างๆ สารสกัดต่างๆ จากใน Phyto Sc เนี่ยมันจะเข้าสู่เส้นเลือดใหญ่ใต้ลิ้น ซึ่งมันจะเข้าร่างกายได้เร็วกว่าการกลืนผ่านลำไส้นะคะ และสารสกัดต่างๆ นั้นจะเข้าสู่ร่างกายได้เกือบ 100% เลย มันดีตรงนี้แหละแก เหมือนกินขนมอ่ะ แนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะ เช้าหรือก่อนนอนหรืออะไรก็ได้ แต่พี่ออฟฟี่แบบ อยากกินทั้งวันน่ะนึกออกไหม มันอร่อย อร่อยแบบเหมือนกินขนมอ่ะ ชอบมากนะคะ ส่วนผสมหลายๆอย่างเนี่ย ช่วยสเต็มเซลล์เนี่ย อย่างที่คนรู้จักกันก็จะช่วยในเรื่องของ พวกริ้วรอยอะไรอย่างนี้ความกระจ่างใสอยู่แล้ว แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือทำให้เรานอนหลับสบายขึ้น แล้วก็ ช่วยในเรื่องของ ชะลอความแก่นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ต้องทำให้ตัวเองเด็กลงนะคะสำหรับคนที่อายุเริ่มจะเยอะแล้ว ก็ดู